ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ชอบส,สัมสค์กับเพื่อนแต่ยังอยากมีเงินเหลือเก็บทุกปลายเดือนมูมอที่นี่มีคำตอบให้คุณมูมอเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซโดยคนไทยที่มีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อและยังมีบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารซูเปอร์มาร์เกต็ตสปาคาราโอเกะคลินิกเสริมความงามและอื่นๆอ,อีกมากมายที่เราได้คัดสรรมาเพื่อคุณแล้ว และเมื่อเราเข้ามาซื้อสินค้าและบริการในแอปพลิเคชันมูมอแล้วชวนเพื่อนเข้ามาซื้อสินค้าและบริการด้วยคุณก็จะได้ค่าการตลาดที่สามารถนําไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินกลับมาได้ข้อดีก็คือใช้จ่ายได้ในชีวิตประจําวันได้ทั้งสินค้าที่เราต้องการแถมได้เงินส่วนหนึ่งกลับมาอีกด้วย การสร้างไรายได้กับมูมอก็ง่ายๆครับแต่คุณต้องเป็นเพเซอร์ก่อนโดยการซื้อสินค้าและสะสมแต้มให้ครบ250 MP แล้วลองจินตนาการดูนะครับว่ากิจวัตรประจำวันของคุณจะสะสมแต้ม p p ได้ง่ายแค่ไหนตั้งแต่ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันกินกาแฟตอนเช้าก่อนเข้าออฟฟิศแม้กระทั่งของที่ใช้ในออฟฟิศก็ยังมีค่าการตลาดให้คุณวันหยุดออกไปล้างรถไปกินข้าว ตอนบ่ายนั่งชิวเเข้าสปาตกเย็นชวนเพื่อนไปร้องคาราโอเกะก็ยังสามารถสะสมแต้ม MP ได้จากนั้นแค่คุณแนะนำให้คนรู้จักใช้จ่ายผ่านมูมองเหมือนกับคุณและรวมสร้างรายได้ไปด้วยการจากกิจวัตรประจำวันของคุณ